มาทำไม
บ่กิน กินแล้ว แห้งๆยักกินข้าวเขาบ่ปิดปาก
ใส่หมวกกันน็อกเลย ป้องกันดี
กิน
ปิดปากสิยัดเข้าหูบ่
บ่กินแล้วบ่อยาก
เออ
กินเลยสามคน สองคนสิไปเฮ็ดอย่างอื่นกินหม้องอื่นกินหรอกขี้ย้าน
ยามนั้นว่าฮักกูฮักกู
ว้ายเฮาเขาชวนฮักเด้นอนเป็นไข้บ่ใกล้กันน่ะดีที่สุด
โอ้ย งั้นตาย
บ่ได้ย้านตาย เป็นหมดทุกคนนะไผสิเบิ่ง นะ อันสามคนเป็นนำกันแล้วเด้อยู่นำกันได้เด้
กิน
อะขี้แตกไหม
น้ำ
น้ำติ ว้ายน้ำก็เอ้าเอาไป
โอ้ย
ขี้ย้านเนาะไปไกลเนาะ <laughs> เห็นไหม
เอาน้ำมันนี่
เดี๋ยว
แม่โยนให้พ่อ
แม่มันยังไม่เชื่อ
เพราะว่ากลัวโควิดเนาะต้องโยนไปเนาะ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าห้ามใกล้กัน
ใช่ ห้ามใกล้กัน
อืม
แม่เอาขวานเฮงโยนมา
เอาเลยครับ <laughs> พี่อยากได้ไปเอาเอง
ยังกลัวโควิด
อืม
พ่อแต่ไม่กลัวโควิด
พ่อไม่เป็นหรอก โควิด
แม่ก็ลองใส่ขวานกลัวโควิดกัน
กินไหมกินไหมเฝ้ากิน
สามคนพอ
อะขี้แตก
ตอนยกเข่าไปจกเข่าออก ติบเข่าก็แบ่งกันคนละติบแล้วพาเข่าก็แบ่งคนละพาแล้วกินกันไป นั่งดีๆกินข้าวอย่าเหมือนลิงครับมันไม่ดีครับ นั่งนิ่งๆ
เดี๋ยว กูจิ มันย่านกูหลายกูจิไปกักตัวหรอก
กักแส
กักไฟ
น้ำหมอนวด
โอ้ย กักเสียห้องฝุ่นกับพอตายแล้ว
ใส่เสื้อใส่เสื้อผิดแล้ว เดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนเสื้อไหม
ใส่นั่นก่อนก็ได้ลูกมากามันจะออกมา
นี่แหละ มึงให้กูกินก็บ่มีซี้นมีไข่
ไว้
แกงหมกบวบใส่หมากไข่หำ
เนี่ย
ใครก็เป็นหัว
อันนี้แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มเจียวไข่ มะไข่พามใส่หมกบวบ เจียวปลาแดกขาดบ่ได้
ก็
กิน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 
อยาก
อยู่นี่ไกลๆห้าม
เรื่องพี่
ถ้ากันกินเขาเสียหมด
มาใกล้ เออพากันกินข้าวเป็นไดรสชาติมีบ่
มันจ่ายกัน
แซ่บบ่แซ่บมึงบ่อยากเฮ็ดให้กูกินก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
ว้ายแต่ก่อนคือว่าแซ่บซุมื้อนี้ว่าบ่แซ่บหมายความจั่งใดเป็นหนักขึ้นแล้วเด้เจ้าน่ะ
กันบ่แซ่บ
โอ้ยได้รสชาติบ่
อืม
โอ้ไม่ได้รสชาติเหรอฟ้านี่นี่นี่ฟ้าฮะ
เนี่ยห้องก็แยกกันแล้วเด้
ใครอยู่ใส่ผ้าปิดปากแยกห้องอยู่ครับเพราะว่าสามคนนี่เขาขังอยู่ร่วมกันครับสามตัวนั้นอยู่ด้วยกันนะครับ
แม่บนดูเฮง
ตัวน้อยตัวใหญ่
ดู
ก็ดุปะ
แม่ดูเฮง
เออเนาะกินค่ะแม่
โอเค
ฟ้ากินฟ้าไปเข้าห้องติบเขากินแล้วก็จะได้อันของทุกอย่างที่กินมื้อนี้เนี่ยถิ่มหมดเด้เนี่ย
สิกินเองได้บ่แซ่บจักอย่าง
โอ้ยเป็นหนักอยู่เด้นะว่าบ่มีบ่ได้รสชาติเนี่ยบ่ธรรมดาแล้วเด้นะบ่ได้รสชาติปานนั้นผัวบ่แซ่บเนี่ย
อือ
ฟ้าวกินฟ้าวเข้าห้องไป
เอ
ค่อย
อ
ผ้าปิดปากมันหายใจยากอยู่
อืม ง่ายๆอยากไปยิ้มต่อ
ฟ้าวเข้าห้องเด้อห้ามออกมาสามคนนี่
บ่แซ่บหยังดอกเนี่ย
แซ่บ
กูว่าไปซื้อซอยจุมาให้กูลองเบิ่งก่อนสิแซ่บบ่
นี่
โอ้ย
ไข่เจียวแซ่บ
บ่ไปด้วยจ้ะ
ไข่เจียวแซ่บอีหลี
ห้ามออกจากบ้าน
ห้ามออกจากบ้าน
ห้ามออกจากห้อง
มีโควิด-19
เอาไว้แค่นี้ FC เดี๋ยวสิหนีซุมนี้ก่อนฟ้าวอิ่มเด้อสิได้เอาไปเทถิ่มล้างฟ้าไปเอาโทรศัพท์มาไป
เอาโทรศัพท์มา
เออเอาโทรศัพท์มา
ไม่ต้องโทษเลย
แมนเอามาเร็ว
มันสิแตก
เอามาโทรจ้ะโทรหา
อยากโทรก็โทร
เอามาโทรเพื่อว่าอันเจ้ากินข้าวบ่มีรสชาติแล้วฉันจะโทรบอกรถโรงพยาบาลมา
โทรเอิ้นมาหยังรถโรงพยาบาล
เอ้ากินข้าวบ่มีรสชาติเนี่ยแบบกินบ่แซ่บเนี่ยต้องโทรหารถโรงพยาบาลมารับอย่างเดียวเด้โทรแล้ววะโทร
กะสูเฮ็ดบ่แซ่บ
ว้ายยายเด้อยายเด้อบ่เกี่ยวเด้อเดี๋ยวโทรกันให้บ่แซ่บบ่ต้องโทรก็ได้หรอกซั่น
เว้ย
โทรหาโรงพยาบาลเลย
เออ
โทรมาฮับบิดามารดาติ
แต่ว่าพวกเจ้าสามคนไป